ยงดังฟังชัดนะพอครูตำรวจนับหนึ่งเสร็จทำไงครับชูมือขวากำปั้นขึ้นมาร้องเฮ้ดังๆอาจจะได้ไม่ง่วงเข้าใจนะ เอาเตรียมตัวดูสิครูตำรวจจะเริ่มนับนะครับครูตำรวจนับหนึ่ง มือขวาดังๆนับหนึ่ง คราวนี้ต่อไปนับสองทำยังไงจำให้ดีนะสมองนะพอต่อไปนับสองปุ๊บมือซ้ายขึ้นร้อง เฮ้เข้าใจนะเอ้าเตรียมตัวเตรียมตัวนะเอ้านับหนึ่ง นับสอง เรา เอาเฮ่เดียวเอาเฮ่เดียว เพราะถ้าไหลเฮ่เดี๋ยวไปถึงห้าเนี่ยเราจะจำสะสม พอนับสามทำไงนับสามนับสามเอามือขวาไขว้มาที่หน้าอกแล้วร้องเฮ่นะเข้าใจนะ เข้าใจแล้วเอ้าฟังคำบอกคำสั่งสมองสมองดูให้ดีนับหนึ่ง นับสองนับสามเยี่ยมมากคราวนี้นับสี่ทำไงเริ่มยากขึ้นแล้วนะนับสี่ทำไงครับเราก็หนึ่งเฮ่ สองเฮ่นะสามเฮ่สี่เฮ่ชูกำปั้นขวาขึ้นมาเข้าใจนะ นะครับขวาขึ้นมาหนึ่งเฮ่ ซ้ายเฮ่สอง ขวาเฮ่เป็นสาม ขวาเฮ่ขึ้นมาเป็นสี่เอ้าฟังคำบอกคำสั่ง นับสาม เรียบร้อยสมองถอดกางเกงครูตำรวจเอ้านับสาม นับสี่ แล้ว บอกแล้วในชุมชนเห็นไหมทั้งบุหรี่ยาบ้าเหล้าเบียร์เอ้าทั้งหมดฟังให้ดีนับสาม นับสี่ เอาใหม่ครับนับสี่ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง บุหรี่เยอะเนาะที่ดูแล้วบุหรี่มือสอง รับมาด้วยมีเหล้าเบียร์เข้ามาอีกเห็นไหมทำลายไปเยอะแล้วกลับไปบ้านกินข้าวไปอย่างวันนี้เพราะฉะนั้นเอาให้ได้เริ่มใหม่นะนับสาม นับสี่ แล้วก็เฮเอาใหม่นะครับพอนับสี่เธอก็ขึ้นเฮ เฮ เฮ เฮอันนี้คือนับสี่นะเอ้าตามครูตำรวจนับสาม นับสี่ โอ้ยประธานชุมชนเขตปทุมวันกับป้อมทำงานเป็นทีมเลยร้องเฮ่ลูกเดียวไอ้คนยกมือไม่ต้องร้องเฮ่ประสานกันหน้าดูเอาใหม่นับสาม นับสี่ ต่อไปนับห้านับห้าเธอก็หนึ่งเฮ่
ท่านต่อไปนะครับ ท่านก็จะเป็นวิทยากรในเรื่องของกระบวนการภาคประชาชนนะครับเมื่อกี้เราฟังทางด้านภาครัฐไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นภาคประชาชนบ้างในเรื่องของกระบวนการแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคประชาชน ซึ่งท่านเป็นตัวแทนจากเครือข่ายกองทุนแม่แห่งแผ่นดินของเขตปทุมวันนะครับ ซึ่งก็มีการทำงานในเรื่องของทั้งเรื่องของกิจกรรมนะครับ เรื่องของการ ช่วยเหลือผู้ที่เสพนะครับเข้าสู่การบำบัดนะครับต่างๆเหล่านี้ หรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดในชุมชนนะครับ ก็ท่านจะได้มารับประสบการณ์ แล้วก็ แนะนำนะครับว่ากองทุนแม่เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันมีเหตุผลหรือว่าการดำเนินงานยังไงเผื่อว่าในอนาคตชุมชนไหนที่ยังไม่มี กองทุนแม่อยากจะมีบ้างหรือว่าชุมชนไหนมีแล้วนะครับอยากจะเพิ่มเติมหรืออยากได้ประสบการณ์เพิ่มก็จะได้ฟังจากท่านนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่พัชรีครับผมครับ
ของปี 48 หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นกองทุนปี 49 นะคะ ก็ 3 กองทุน ปี 50 5 กองทุนนะคะ ต่อมาในปี 53 ก็ไม่มีการมอบกองทุน ปี 54 มอบ 1 กองทุน จากการที่แต่ละชุมชนหรือหมู่บ้านเนี่ยได้รับเงินเขาเรียกเงินขวัญถุงนะคะ 8,000 บาทเพื่อนำไปแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ถามว่าเงิน 8,000 น่ะมันไม่เยอะสำหรับชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพราะปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่แก้ไขยาก แต่การทำงานของเครือข่ายนะคะ เราทำงานร่วมกับเครือข่ายของปปสนะคะ ของปปสเนี่ยจะมีโครงสร้างนะคะในการที่จะมีคณะกรรมการดูแลกองทุนนะคะ กองทุนแม่ของแผ่นดิน จากปปส ในส่วนของภาคประชาชนเรามีบทบาทอะไร ภาคประชาชนเราก็จะมีโครงสร้างนะคะจาก 50 เขต ขึ้นไปเป็นคณะกรรมการนะคะ ระดับของจังหวัด หรือระดับของกรุงเทพ ในการจัดคณะกรรมการของจังหวัดแล้วเนี่ยในแต่ละเขต ก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะคะ ของระดับเขต เพื่อที่จะดูแลกองทุนในแต่ละเขตนั้นๆ จากที่เป็นเขตแล้วก็ไม่ใช่อาชญากร แต่ทำอย่างไรเราจะค้นหาบุคคลที่เสพยาเนี่ยไปรักษา นะคะ เราจึงมีทีมงานของแต่ละชุมชนนะคะ ในการที่จะลงค้นหาผู้เสพนะคะ เพื่อนำไปบำบัดรักษา รัฐเองรัฐบาลเองก็มีโครงการที่จะ ช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่เสพยาแล้วนำไปบำบัดรักษาโดยออกค่าใช้จ่ายให้แต่ต้องอาสาคือมีความสมัครใจเองที่จะไปรักษานะคะ การที่เราเป็นผู้ป่วยเนี่ยโอกาสรักษาหายได้ถ้าเราปฏิบัติตามขั้นตอน แต่ถ้าหากกรณีที่ถูกจับแล้วเนี่ยไปรักษามันก็จะมี มันอยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละกองทุน นะคะปี 54 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใย เพราะยาเสพติดมีการแพร่ระบาดมากขึ้นไม่ลด ลูกหลานเรามีความเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าลูกหลานบ้านใครก็เสี่ยงหมด เพราะฉะนั้นท่านก็เลยมอบทุนพระราชทานนะคะ เรียกว่าทุนสมทบลงมาอีก 20,000 บาท
สำนักเขตปทุมวันเป็นชุมชนที่ ไม่ได้บอกเป็นชุมชนปลอดยาเสพติดนะครับชุมชนต้นแบบ เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของประธานในส่วนของการกิจกรรมป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางประธานชุมชนได้มาเป็นวิทยากรด้วยนะครับได้แก่ป้าติ๊กนะครับ คุณกาญจนานะครับชุมชนวัดดวงแขครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ กาญจนากายสิรินะคะ ประธานชุมชน และประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนวัดดวงแข เราได้เริ่มเป็นชุมชนตั้งแต่ปี 48 แล้วก็ได้เห็นสถานการณ์ในชุมชนของเรา มีแต่ยาเสพติดเป็นพื้นที่สีแดง แทบจะทุกบ้านทุกห้อง เพราะในชุมชนวัดดวงแข เป็นบ้านเช่าซะเป็นส่วนใหญ่ และเป็นบ้านเช่ารายวัน ซึ่งสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย จึงทำให้เกิดปัญหายาเสพติด 90% ของพื้นที่ ถูกทางปปส.กากบาทเป็นสีแดงทั้งชุมชน ดังนั้นเราจึงเล็งเห็นว่าปัญหายาเสพติดรุนแรงมาก และอยากแก้ไข ด้วยการที่ เมื่อเราเป็นอสส.ด้วย เราได้รับการอบรมเรื่องของยาเสพติด เราก็พยายามนำเรื่องของความรู้ทั้งหลายมาถ่ายทอดให้กับคนในชุมชน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย รุ่นลูก และก็รุ่นหลานมารวมตัว แล้วก็ดำเนินกิจกรรมกัน เป็น ประจำ ตลอดมาเรื่อยๆ ตั้งแต่พ.ศ. 48 แล้วทีนี้ทางทหารตอนสมัยที่มีเรื่องของการปฏิวัติ ทหารก็ลงมาสัมพันธ์กับชุมชนเรา ก็เห็นกิจกรรมของเราอยู่สม่ำเสมอ
ที่ครูตำรวจนะครับเราร้องพร้อมๆกันกับครูตำรวจแล้วตบมือตามไปด้วยเวลาครูตำรวจตบมือซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลังต้องทำให้เหมือนถ้าไม่เหมือนคือสมาธิหลุด เพราะว่าอะไรครับทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าเบียร์ที่ได้บริโภคกันมานั้นทำลายสมองเราไปเยอะนะ ชื่อว่าเพลงสวรรค์บันดาลเชื่อแน่ว่าเราร้องได้ ร้องตามครูตำรวจแล้วตบมือตามนะตบมือตามเสร็จเรียบร้อยดูที่มือนะครับครูตำรวจเปลี่ยนไปซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลังต้องทำให้เหมือนถ้าไม่เหมือนคือสมาธิหลุดนะเอาเตรียมมือขึ้นมาเตรียมมือขึ้นมา ร้องพร้อมๆกันเอาเริ่มสวรรค์บันดาลดลให้เรา มา ให้สวรรค์เรามาพบกันวัน เจอกันวันนี้ ใจ เจอกัน ใจไม่รู้เลย จะอยู่แห่งไหน จะอยู่เมืองฟ้าเตือนตาเตือน เจ้าใบกระท่อมนี้มีสองชนิดคือชนิดก้านเขียวกับก้านแดงจำให้ดีนะก้านแดงข้างล่างนี่คือสุดยอดของใบกระท่อม เราได้รู้จักกระท่อมแล้วนะ อันนี้ได้รู้จัก ถ้าหากว่าครูตำรวจไม่เอาใบกระท่อมให้ดูถามว่ากระท่อมรู้จักไหม นักศึกษาบางคนบอกรู้จักครับแต่ตอบไม่ถูกถามว่ากระท่อมเป็นยังไง กระท่อมคือที่อยู่อาศัยขนาดเล็กกว่าบ้านมีหนึ่งประตูสองหน้าต่างปลูกไว้กลางทุ่งนาไม่ใช่นะคนละกระท่อมอันนี้กระท่อมอันนี้นะ นะอันนี้เหมือนใบกระท้อน เสร็จสับเรียบร้อยทำไงครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าใครกินกระท่อมเอาน้ำ ไปถึงสาดมันโคมเข้าไปมันจะสั่นพับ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 จะรู้เลยว่านี่กินใบกระท่อมนะแต่